แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคสแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานทาสีด้วยนะครับผมอ่านี่นะครับตัวนี้นะครับก็เอ่อทาสีนะครับเอ่อเมทัลชีทนะครับผมมี FC นะครับผมอ่าหลายคนนะครับคอมเมนต์มาว่าวิธีการทาสีที่เมทัลชีทนะครับทำยังไงนะครับอ่าก็นี่นะครับผมเมทัลชีทนะครับเป็นทั้งเก่าและใหม่นะครับนี่อันอันนี้อันใหม่อันนี้อันเก่านะครับก็ผสมกันนะครับก็จำเป็นจะต้องย้อมสีเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ออกมาดูดีนะครับแล้วก็สวยงามนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่า ทาสีเมทัลชีททำยังไงนะครับมี FC ถามมาแค่แงะจะบอกให้ก็แล้วกัน นี่นะครับอันนี้นะครับเป็นสีแห้งไวนะครับก็แค่แงะเอามาใช้นะครับสีรุ่นใหม่นะครับบอกเลยว่าเอ่อแห้งไวมากนะครับทาแล้วก็แห้งนี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ FC ถามว่าแค่แงะทำยังไงนะครับถึงเอ่อทาสีบนเมทัลชีทแบบนี้นะครับไม่ให้ลอกร่อนนะครับบอกเลยทำไม่ได้หรอกนะครับลอกร่อนลอกแน่นอนนะครับแต่เมื่อไหร่แค่นั้นเอง นะครับก็เรื่องของเรื่องนะครับไม่ยากถ้าเราทาเองได้นะครับผมใช้คำว่าเราทาเองได้นะไม่ได้ยากนะครับสีนะครับนี่กลิ้งลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมอ่าพี่ดงเป็นไงเนียนไหม
เนียนครับ
เนียนนะในกล้องเป็นไงอ้าวเลยที่เขาเนี้ย
ในกล้องเนียน
ในกล้องเป็นไง
ในกล้องเนียนครับ
ในกล้องเนียนมากเลยนะ
ใช่
นอกกล้องอะ
นอกกล้องก็เนียนครับ
นอกกล้องก็เนียนนะนี่นะครับก็อันนี้ไม่ได้ยากนะครับแค่ทาให้ให้มันมิดแค่นั้นเองนะครับไม่ให้เห็นสีเอ่อสีสีสีปอนแล้วกันนะครับสีของเมทัลชีทแหละนะครับเราก็จะทาไปแบบนี้นะครับอ่านี่ครับ FC นะครับที่ไม่รู้นะครับ หรือคนที่ทำไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาทำยังไงนะทายังไงก็ทาแบบนี้แหละนะครับถ้าเราทำเองได้นะครับก็สามารถ เอ่อจะเปลี่ยนสีหรือว่าทาไปแล้วเอ่อสักสองปีสามปีมันลอกนะครับก็อยากจะเปลี่ยนสีเราก็ทาได้เองนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็อันนี้เป็นการที่ เออแค่แซงแงทำให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการใช้สำหรับตัดสินใจของ FC กันแล้วกันของคนดูกันแล้วกันนะครับว่าเออเราจะต้องทำแบบไหนนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำแบบไหนเลยนะครับ ก็คือสังกะสีไอ้เมทัลชีทเนี่ยมันมีเก่าและใหม่นะครับ แค่แซงแงก็เอาสีมาทานะครับ ให้มันดูใหม่สวยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยเลยใช่ไหมช่างดง
ใช่ครับ
นี่นะครับผมก็นี่เนียนๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นยังไง
เนียนครับ
แจ่มเลยนะ
แจ่ม
อ่าอันนี้ก็เป็นสีรุ่นใหม่แหละแค่แซงแงบอกว่าเอ่อทาแห้งไวนะครับไม่เกินเอ่อไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับแห้งแล้วแล้วก็ทาทับได้เลยนะครับผมถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปฝากไปกดติดตามช่างกดด้วยเอ้ยช่างดง ช่างช่างกด ดี ไอ วาย แล้วก็
ช่างโด่ง ดี ไอ วาย ครับ
ช่างโด่ง ดี ไอ วาย นะครับวันนี้ถือกล้องให้ด้วยนะครับผมแหมก็สวยงามแหละนะครับก็อันนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ